บุคคลที่ยากจนที่สุดในเมืองนะ แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกโน้ตฮาว ทีแรกมหาทุคตะก็ไม่รับ ผู้มีบุญท่านนั้นก็ บอกโน้ตฮาวว่า ก็ ไปทำงานรับจ้างสินี่ และเอาค่าจ้างนั้นแหละมาเป็น อาหาร เลี้ยงพระ มหาทุคตะก็เลย รับ หนึ่งรูปนะจ๊ะ ดีใจ ได้โน้ตฮาว แล้วก็ กลับไปบอกภรรยา ภรรยาก็มีศรัทธาเสมอกันนะ อืม ก็สาธุ และต่างฝ่ายต่างก็ไปทำงานรับจ้าง มหาทุคตะก็ไปทำงานรับจ้างเศรษฐีภรรยาก็ไปทำงานรับจ้าง ภรรยาเศรษฐี แล้วก็ได้ ค่าจ้างแต่ค่าจ้างยุคนั้นที่บันทึกในตำราเนี่ยไม่ได้เป็นเงินนะ แต่จะเป็นวัตถุดิบเนี่ย เป็นข้าวสารบ้างเป็นอะไรบ้างเนี่ย ก็ เมื่อได้วัตถุดิบมาแล้ววัตถุดิบอาหารมาแล้ว มหาทุคตะก็เห็นว่า มันน้อยไปหน่อย ก็ อยากจะไปหาอะไรมาเพิ่มเติม แต่เนื่องจากตัวเองยากจน ก็เลยต้องหาของฟรีนี่นะก็ไปเก็บผักตามริมแม่น้ำ แล้วก็ไปเจอชาวประมง ได้พูดคุยสนทนากันชาวประมงพอรู้ก็เกิด กุศลจิตศรัทธาร่วมบุญด้วย ก็ เอาปลาตะเพียนให้ จำนวนหนึ่ง มหาทุคตะก็ดีใจเนาะ
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม